สวัสดีทุกคนกันด้วยนั่นเองวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ปลากวนในสวนสัตว์นั่นเองยูฮู ไปเจ็บมือเปล่าๆ เฮ้พูดได้นะนี่คือสวนสัตว์ อภิมหาอะไรนะ คุณนายต้องรีบหนีออกจากสวนสัตว์แห่งนี้เร็วเข้า อันนี้ไอ้นี้อ่านมั่วนะคะเพราะฉันก็ไม่ได้มีสักฐานในการอ่านอังกฤษอะไรมากนั่นเอง โอเคค่ะ แล้วก็ปากปูไปเลยโดยบนฮิปโป เต่า เต่านี่ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ เฮ้ยน้องหมีหลวงพ่อ หลวงพ่อหมี แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์โอเค กล้วย อยากกินน่ะอย่า ไม่น่ามาเล่นแบบนี้เลยแบบหิวเลยอะ น้องลิง เราเป็นเพื่อนกันนะ อย่าทำร้ายเราเลยหู ง่ายอะง่ายมากเฮ้ยอันนี้โกงได้ไหม เฮ้ย ไม่ต้องไปทางนั้นไม่เป็นไร คือแบบเราโกงได้อะเราไม่ต้องเดินไปตามทางอะพูดเลยคนมันเก่งอะ เอาศพไปโดนอะคิดดู
โอ้ย
ไม่ถึง
จังไร
เขาเรียกว่าเวรคำทำสนองและเกมฉันก็เหล็ก ตอนตายคือเกมเหล็กมาก ไปกันต่อ อือ ต่อไปนะคะว่าเป็นช้างนั่นเองเพื่อนนะคะก็ นี่จากช้างน้ำ ช้างมันพ่นน้ำอ่ะทุกคน โอเคน้ำหมดแล้ว น้ำอยู่นานจัง ไม่อ่ะ กลัว เอาจริงไหมความจริงเมื่อกี้ไปได้นะแต่กลัว มีความกลัวมากเกินไปนะคะ โอเคผ่านด่านช้างมาแล้วนั่นเอง ต่อไปจะเป็นด่านฮิปโปนั่นเอง ฮิปโปนี่ไม่น่ากัดเราเนาะแบบ ไม่น่าจะกัดอะพูดเลย เดี๋ยวคลิปหน้าบอกเลยบันเทิงแน่นอนนั่นเองเพราะว่าคลิปหน้านะคะ เราก็จะ คลิปหน้านี่ไอ้นี่ spoil แล้วคลิปหน้าจะเป็นเกมไส้กรอกนะ อันนี้ spoil จากคลิปนี้เลยนี่คลิปหน้าก็จะเป็นเกมไส้กรอกนั่นเองก็ ก็จะมีแขกรับเชิญมาเล่นกับเราด้วยนั่นเองอย่าเรียกว่าแขกรับเชิญเลยเขาได้คัดดังกว่าเราด้วยซ้ำค่ะ ให้เดาไหม ลืมไปว่ามีคลิปไส้กรอกอยู่ เลยเลยแบบ <laughs> ลืมอ่ะ คือลืมลืมก็คือลืม ลืมมากแก เพื่อนผู้หญิงคนนี้เหมือนรอเราอยู่นะเนี่ยอ้า มันโดนได้ไงอ่ะเกมไส้กรอกนะคะ ก็จะมีแขกผู้รับเชิญมาเล่นกับเราด้วยนั่นเอง ความจริงไม่ได้นัดกันไว้หรอก แค่ไปขอเล่นกับเขาแค่นั้นในไลฟ์ <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นใครนั่นเองน้องน้องอาจจะพอเดาได้เนาะอาจจะเดาได้นิดนึงเนาะ ถ้าแขกผู้รับเชิญคนนั้นมาดูคลิปรออยู่หรือว่ารู้ตัวนั่นเองว่าเฮ้ยใช่เราหรือเปล่า ก็ขอบอกเลยนะคะ ไม่รู้อะไม่รู้แต่เป็นแขกผู้รับเชิญแน่นอนก็คือเรานะคะก็ได้ ก่อนหน้านี้เราก็ได้เล่นกับแขกผู้รับเชิญไปสองช่องก็คือช่องของ About Just กับ ช่องของดีมนั่นเองหรือว่าเพื่อนสนิทพี่ หรือว่าเพื่อนสนิทเรานั่นเอง นั่นแหละ เราก็ได้เล่นกับช่องนั้นไปก็ฝากไปติดตามด้วยนั่นเองเดี๋ยวจะแปะเดี๋ยวจะแปะทั้งสองช่องไว้ให้นะว่า เฮ้ยเราเป็นปากงูกันเลย ว่าแต่ทำไมเราต้องเข้าไปในปากงูกันด้วยนะ โอ้โหงูกินหนู อะไรคือการที่งูมันกินหนูอะ ไม่เข้าใจหลักการของแบบเกมพากัวเลยอะ งูกินหนูคือแบบทำไปได้ยังไงอ่ะ ไม่ได้ปะงูกินคนนะพอได้แต่งูกินหนูฉันไม่เข้าใจใครเป็นคนทำเก่งมาก งูกินสาลายว้าว หลักสูตรสุดยอดสมจริงสุดสุดตามบ้าหวังความสมจริงเนี่ยปลากลัว อย่าไปว่าเขาเลยเขาก็ทำ เป็นอันดับหนึ่งของแบบมั้ง โอเคนี่ อาคาตุกอีกเละ อืมโอ้ โอ้ ว่าจะว่าจะผ่าน โอเค ต่อไปเป็นด่านโครงกระดูก ก็มีทริคเหมือนเดิมนั่นเองว่าผ่านยังไงนะคะ นี่ทางนี้ ทางนี้อีก ทางนี้อีกเหมือนเดิมแหม เดี๋ยว คือมันได้ทุกทางหรือเปล่า มันก็ได้ทุกทางนะแก ได้กลิ่นเหม็นอะได้กลิ่นแบบเหม็นมาก นี่กลิ่นแบบ จะอ้วก อือหือ อุ้ยสกปรก ได้กลิ่นแบบ จะอัดเจียน ได้กลิ่นมัน ไม่อยากคิดภาพ โอเค ทุกคนเรากลับมาแล้วเมื่อกี้ ไปพิทีวีอยู่อันนี้ไม่ใช่พีทีวี เฮ้เพื่อนนี่เราออกมาจากท้องงูแล้วเหรอเนี่ย อะไรมันเพิ่ม speed ให้ฉันเหรอ ไม่เห็นบอกกันก่อนเลยหรือฉันอ่านอังกฤษไม่เป็น หรือว่าเขาบอกไว้ก่อนที่ฉันอ่านนะ มันขัดถูก มันขัดถูกกับแกเข้าใจไหม มาเบลอบ ลูกชาย โอเคผ่านแล้ว ยังไม่ผ่าน รอรถนี้ห้ามจนนะเลย ไป อาจจะเห็นอาการกระตุกเล็กน้อยนะ เพราะว่าโทรศัพท์เราก็ไม่ได้ซื้อมาใหม่นี่ก็ไม่ได้หนักมากแล้วก็ไป ผ่านแล้วทุกคน เย้ผ่านแล้ว ไม่นั่งบอดหรอกนุ่มๆพร้อมจบคลิปแบบอิ่มอิ่มเติมกันดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะนี่ สำหรับคลิปนี้เราบ๊ายบายยูฮู นี่เรามาดูชะตากรรมของเพื่อนดีกว่าเถอะว่าเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้ย จังไร มึงไปเกิดในนรกไป